สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่ยี่สิบหกก่อนนะคะพี่น้องเข่าบอเนาะค่ะเนาะ ยี่สิบหกนะคะพี่น้อง จะให้เด่นปกติหกและห้านะคะบนมาบนไม่มานะคะพี่น้องคะโอ้ไม่ใช่เลขเด่นไม่มานะคะบนมาหนึ่งสามแปดนะคะ ล่างเก้าสามนะคะพี่น้องคะเข้าคู่แปดสามสามแปดนะคะเก้าสามสามเก้า เด่น วี ไอ พี จะให้ศูนย์และเก้านะคะบนมาศูนย์ สองเจ็ดนะคะพี่น้องเข้าตัวกลับสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะห้าเจ็ด เจ็ดห้านะคะพี่น้องวันนี้เข้าตัวกลับนะคะแต่ว่าเข้าคู่ปกติเก้าสามนะคะพี่น้อง เด่นรวมเข้าทั้งแปดและห้านะคะวันนี้นะคะแต่เด่นแยกเข้าน้อยนะคะสำหรับใครที่วิ่งรูดก็น่าจะได้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะมาต่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะวันที่เจ็ดกุมวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภานะคะใจก็จะผลการออกรางวัล ยี่สิบหกกุมภามาคำนวณนะคะพี่น้องสามตัวบนนะคะปกติกับ วี ไอ พี ปกติหนึ่งสามแปด วี ไอ พี ศูนย์สองเจ็ดนะคะพี่น้อง เอามาบวกกันค่ะหนึ่งบวกสามบวกแปดบวกสองบวกเจ็ดนะคะได้ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่น้องค่ะ ยี่สิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือยี่สิบนะคะบวกหนึ่งได้ยี่สิบสองนะคะพี่น้องใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ใครอยากได้สามตัวเอาตัวหน้ามาด้วยนะคะพี่น้องศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้านะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะพี่น้องสองหนึ่งถึงสองเก้าค่ะสองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นค่ะพี่น้องค่ะศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้านะคะจะมักศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้อง ศูนย์สอง สองศูนย์นะคะศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะคะ หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้านะคะหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งสอง สองหนึ่งอยู่ข้างหน้านะคะพี่น้อง หนึ่งสี่ค่ะหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะ สองหนึ่งถึงสองเก้าค่ะสองหนึ่งหนึ่งสองค่ะพี่น้องสองสี่ สองเจ็ด สองเก้านะคะ สองห้าค่ะพี่น้อง ดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะพี่น้องคะดูตัวเด่นก่อนนะคะเด่นปกติวันนี้อยู่ที่หนึ่งและศูนย์นะคะพี่น้องคะ เด่น vip นะคะอยู่ที่แปดและเจ็ดค่ะ เด่นรวมทุกรอบนะคะของหวยไซง่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันนี้นะคะอยู่ที่ห้าและหนึ่งนะคะพี่น้องคะเด่นรวมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะหรือใครที่ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ด้านบนจับใหม่ตามตัวเด่นหรือ จับตัวที่ไม่วงก็ได้นะคะตัวพี่น้องมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะคะ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อน คลิปนี้เจกเสียไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานเฮงเฮงรวยๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ